โอเคแล้วขอกลับเกมของ Minecraft นะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีเวลาเปิดคลิปเว้ยเราต้อง
เฮ้ยบอลพีกับ เฮ้ย โอ้โห
หนีจากผู้คุมก่อนอ้าวเธอขึ้นมาตรงนั้นน่ะ
เยี่ยมกันเลยผู้คุม what the fuck โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวผมจะแบบแปลง
ฮะ
หือ
ร่างเป็นเซนิสึแบบเซนิสึแบบ
เธอขึ้นมาทำตรงนั้นเราต้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเว้ยเพราะว่าตอนเนี้ย
เมื่อเซนิสึไปเล่น Squidgame มาทุกคนเมื่อ
ไม่เขา
น่าจะมี
เซนิสึไปเล่น
กำลังจะ
คนตามเรามา
Squidgame
กะจะ
อีกแล้ว
กับคู่รักกันทุกคนจะเป็นยังไงก็มาดูนะทุกคนโอ้โหจะพูด
ดูแบบว่า ลาดเลาไว้ก่อนจะปล้นหมู่บ้านเนี่ย
เฮ้ยคือเราเพิ่งหนีออกมาได้เดี๋ยว
หมู่บ้านมาทุกคนเดี๋ยวผม
อ้าวเหรอ
มันแจ้งตำรวจเธอ
เดี๋ยวนะผมจะไปเป็นแบบแกล้งแล้วกันเป็นแบบหายตัวแกล้งแต่ว่าตอนมีตัวผมจะแบบว่าไปหนีเป็นเพื่อนนะทุกคน
เดี๋ยวพวกชาวบ้านแจ้งตำรวจลุง ก๊อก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  ไม่มีใครอยู่ <gasps> เธอ ไม่มีใครอยู่เดี๋ยว
หรือไปช่วยแบบ
เราเอาของได้เปล่ามีของเปล่าเฮ้ยเราเอาเตียงไปเธอเราเอาเตียงไปเออขโมยๆเผื่อเราจะไป
นั่นแหละโอ้โห
เฮ้ยอะไรอะเธอลงมาทำไม
เฮ้ยลงมาทำไมอ่ะเฮ้ย
ขึ้นมาเธอเฮ้ย อะไรวะชาวบ้านเหรอ
ชาวบ้านเหรอชาวบ้าน
ตัวอะไรวะเธอขึ้นมาเธอ
แล้วมันโจมตีแล้วก็ร่วงลง
เหรอโอ้โห นี่
เธอโอ
ไปผีหลอก
เดี๋ยวผมจะแปลง้ร่างเป็นตัวนั้นเลยนะทุก
ผีผี
อาๆๆ
คนดูดิ
อ้าหนูว่า
โคตรเหมือนทุกคนเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนะ
ไหนๆๆๆผีไหนผีไหนๆเฮ้ยอะไรอะ
ช่วยด้วย
เนี่ยผี
ขุด
ผีเนี่ยผี
เฮ้ย
ผีผี
ๆไหน
ผี
ช่วยเอ้า
ผีผี
ไหน
ช่วยด้วย
ผีผี
ฮะไหนไหนไหน
ผีมีหัวแดง
ช่วยด้วยช่วย
ไหนไหน
มีหัวแดง
เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวๆๆอะไรอะ
ด้วย ช่วยด้วยอ้า
ช่วยด้วยเฮ้ยๆมีคนขอความช่วย
โอ้โหโอ้โห
เออผีผี
เหลือเธอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผี ผีไม่กลัวหรอก
อะ
เฮ้ย
ไม่ได้กลัวผี
อ้าวๆ
เฮ้ย
เลยสักนิด
เฮ้ยอะไรครับอะไรครับสวัสดีครับคุณเฮ้ยชุดคุณคุ้นๆนะ
ใครอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะโอ้โห
อืม
ใครอะโอ้ผมเป็นนักโทษคีรับหลุดมาจาก
เราหน
Crazy Squid Game ครับผม
ใช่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 
ผู้คุมมา
ผมหนีมาได้ครับ
เราหนีผู้คุมมา
ผู้คุมไหนอะเอ๊ะ
โอ้โห
ผู้คุมเหมือน
เราช
ตัวแดงแดง
ของเราเลยของเราก็มีผู้คุมเหมือนกัน
ของเราหรือเปล่าอะ
ตัวแดงแดง
ตัวแดงๆ
มาดิ
คู
เอ๊
เชี่ยหู
ตัวแดง
ของเราตัวชมพูใช่เปล่าคนละอันเนาะ
ใช่ใช่
โอ้โหคนละอันเหรอ
เขาโหดไหมอะเขาทำอะไรบ้างอะ
โคตรโหด
นั่นดิ
เขาฆ่าคน
โคตรโหด
ของเราก็โหดเหมือนกัน
โอ้ของเราโหด
เขา
ของเรา
นะไม่
ฆ่าคนเขาฆ่า
มันฆ่าคนตายเลย
เออเฮ้ยอ้าวเหมือนกัน
คน
เฮ้ยเหมือนกันเลยแต่
เลยเหรอ
เฮ้ย
เขาคนละค่ายกับเราปะเนี่ย
สงสัย ของเขาน่าจะค่ายเกาหลีเปล่า
น่ากลัว
ของเราค่ายไทยเปล่า
ไม่ของเรา
ใช่ใช่
จีนแดง
เออจีนแดงแน่เลย
แต่มันไม่พูดอะไรเลย
เออชัวร์เลยอะเฮ้ยแล้วคุณคือใครอะอาไม่พูดอะไรเลย
เราคือ
หน้าตาคุ้นๆดูชื่อเซน
เซน อิสึ
นิส
เซนนิตสุ
เซนอิสึโอ้โห
ใช่คือของเรามันก็มันพูดเว้ยของเรามันพูดเยอะด้วยอะไม่รู้เพราะอะไรมันพูด
โห
ไม่
แบบ
เราต้อง
มันพูดเพราะมันปากมากพี่
ไปแล้วเราต้องไปแล้วเดี๋ยว
เออมันพูดเยอะมากเลยอะเราต้องไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวๆๆอย่าเพิ่งไปสิ
ของเรามันปากมาก
มันมา
งั้นเราไปด้วยเราไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวมันมาปึ๊บปึ๊
ไหนไปดู
ไปๆๆหนีไปด้วยหนีไปด้วยไปๆๆ
บปึ๊บปึ๊บ ชุบชุบปู
ขอไปด้วยขอไปด้วยขอไปด้วยอ้าวๆไปไหนแล้ว
อ้าว
เจ๊
อะ
อ้าวเขาหายไปแล้ว
ฮะ อ้าว เฮ้ยหรือว่ามันเป็นบ่อน้ำ
ไอ้เหี้ย
หลอกผีหลอก
Mario เธอตอนนั้นน่ะใช่เปล่า
บ่อน้ำมาริโอ
ไม่น่าใช่
ที่แบบ
เดี๋ยวนะทุก
บ่อ
นี่น่าจะผีหลอกอะหนูไปแล้ว
คนเดี๋ยวนะ ชุบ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 เดี๋ยวไปแกล้งแล้ว
ไม่มี
เธอๆ
ผมจะแกล้ง
กล่อง
ไหนๆ
ลุง
เดี๋ยวนะ
มีอะไรบ้าง
ขออาหารหน่อยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอเคเฮ้ยปล้นทองมาอุ๊ยอะไรๆๆๆอะไรอะ
ผี
เสียงปืนเสียงปืน
เขาจะตายเขาจะตายเธอเขาจะตาย
เอ๊ะเซนนี่เสือตัวเมื่อกี้เป็นผีหรือเปล่ามันตายแล้วมันก็ตามมาอะไรอย่างเงี้ย
เสียง
เออว่ะ
คิดว่ามัน
ปืนเสียงปืนโอ้โห
มันคิดว่ามันยังไม่ตายหรือเปล่าเธอใช่เปล่า
นั่น นั่นดิแล้วมันก็วาร์ปหนีมานี่
โอ้โห
เออ
เสียง
หนีอะหนี
มันฆ่า
ปืนเสียง
โอ้
คน
ปืน
มันยิงคนอะ
ช่า
ไหนอะไม่อยู่แล้วเธอ
รีบวิ่งก่อนดีกว่าไป
รีบเอาอาหารรีบเอาอาหาร รีบเอาอาหารเราไปโอ๊ย
มัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปไหนแล้ววะ
มัน
เธอเขาตาย
โอ้โหเรียบร้อยเนี่ยอยู่คนเดียว
เอ้า
เดี๋ยวเขารีบเก็บแครอทให้เธอนะ
แบบนี้ ครับซัมมอน
ได้เขาได้ดาบมาแล้วเขาได้ดาบมาแล้วสองอัน
TNT
เฮ้ยทำไม เอ๊ะเธอทำไมเขาแหลกๆอ๋อโอ้โฮ
อุ้ย เออเออเออระเบิด มันระเบิดเขา
โอ้โหแล้วแบบทุกคนเดี๋ยวผมไปหนีมันใหม่นะเดี๋ยวผมมันหนีมันใหม่นะโอ้โห
เซนิสึทำอะไรเนี่ย ใช่เซนิสึหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวผมไปหนีมันใหม่ผมไปหนีมันใหม่
หรือว่าลุงหรือเปล่าเพราะว่าเรามา
เห็นชื่อ
โอ้โห
ขโมยอะ
เดี๋ยวนะ
เห็นชื่อเห็นชื่อ
เดี๋ยวนะโอ้โห
ใช่เห็นชื่อเหรอ
อุ้ยมีเกาะด้วยมีชุดเกาะมีชุดเกาะ
อ๋อเออเนี่ยชุดเกราะป้องกันตัวเธอแบ่งกันมีเปล่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห
มีหมวกกับดาบ
ขอหัวหน่อยอาหัวอา
มันตามมาแล้วโอ้ย
ก็ได้ โอเคๆๆ
แล้วมีเหล็กมีเหล็กอีกเอาปะ
มันตามมาแล้ว
ช่วยด้วยไหนๆๆๆๆอีกแล้วเหรอใช่เหรอ
มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
หนูว่าเขา เป็นผี
โอ้
นี่
ใช่
อยู่
พี่
หรอม
ด้วยไหนวะ
บอกก่อนัเนาะ
นตามไหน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 
ชุบชุบ ช่วยด้วยอยู่ไหนวะ
เธอตามมาเธอ
พี่เอาของพี่เอากางเกงพี่เอากางเกงเอา
อยู่ไหนวะนี่นี่ทุกคน
โอ
นี่นี่
กางเกง
เคโอเค
นี่นี่
หนูจำได้ว่าหนูให้อะไรพี่ไปอีกอย่างหนึ่ง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห
หนูให้แค่หมวก
ดาบไหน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 มันตามมาแล้ว
มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วโอ้
ไหนอะฮะ
โอ้โห
นั่นน่ะเหรอไอ
ชึบ ชึบ
ตัวนั้นนะที่เป็นนั่นปะ นั่นน่ะไอตัวขาวๆเนี่ยนี่
ตัวไหนอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
ตัวเนี้ย
ขาว
นั่นไอ้นั่นกระเลมนั่นกาด
เอาเหรอ
จำหมู่บ้าน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาแล้วมันไปไหนแล้ววะเซนิสึอะ
ไม่เห็นมีเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
นั่นเด
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยช่วยด้วย
ผีหรือเปล่าวะแบบ
นั่นดิ
มันตามมาแล้วช่วยด้วย
ช่วยด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
มันตามมาแล้วทุกคนโอ้โห
มันตามมาแล้ว
นี่ปะ
เฮ้ยทำไมเขาเดินมาหลายครั้งอะ
เนี่ย
เฮ้ยเดินมาหลายครั้งโอ้โห
เธอ เฮ้ยมันเดินเอยเราอยู่ในโลกวนลูปหรือเปล่าเธอฮะ
ไม่ ไม่พี่แบบเขา
โอ้โห
อะไรอะ
เคยไปฟังมาว่าแบบ
โอ้ย
คนที่แบบโดนฆ่าหรือ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โดนฆาตกรรมหรือฆ่าตัว
เฮ้ยนี่ไงเขาวนลูปอะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ตาย
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วย
ไม่
เขาฆ่า
ด้วย
เธอ
ตัวตายเขาวนลูป
ช่วยด้วยโอ้โห
ฟังก่อน
หลายรอบมากเลยอะดูดิ
ไม่คือถ้าเกิดว่า
โอ้โห
เฮ้ย
ชึบ
เขาแบบโดนฆาตกรรมหรือฆ่าตัวตายอ่ะเขาต้องทำแบบเนี้ยซ้ำๆหลายๆรอบเลยอ่ะ
ชึบทุบ โอ้โห
ใช่หรอไหนไหนเขาจะมาอีกไหมอะ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
แล้ว
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เขาก็จะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเธอโคตรน่ากลัวเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห
แ
มาอีกแล้วอะ
มาแล้ว
ล้วแบบหน้าตาเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โห
ใช่หรอแล้วเขาจะหน้าตาเป็นยัง
ใช่
ชึบ
ไงอะเขาจะตัวใหญ่ขึ้นหรอถ้าเขา
เขาจะหน้า
เฮีย
วนไปเรื่อยๆอะ
เละๆเหมือนผีอ่ะ
โอ้โหนั่นเละๆมันผีเหรอ
จริงปะ เฮ้ยแล้วเขาจะตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเธอแบบโคตรน่ากลัวตัวใหญ่อะ
นี่ โหเขาน่ากลัวตัวใหญ่เหรอวะ
มันจะมาอีกไหมไม่น่ามาแล้วมั้งเธอ
โอ้โห
ใช่ปะ
น่ากลัวเรารีบหนีก่อน
ช่วยด้วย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 โอ้โห
เธอเขาขอเราดูก่อนว่ามันจะมาอีกไหมโอ้เธอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห
มาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ตัวเอ้ยเหมือนตัวเริ่มใหญ่ขึ้นอะอะไรวะน่า
มันทำ บ้านเรา
มันมาแล้วเหรอ
มันทำบ้านเรา
ทำไหนไหนไหนบ้านนายอยู่ไหนอะ
โอ้โหชึบ
ไหนเฮ้ยหายไปแล้วอะ
รับซัมมอน
เธอ เฮ้ยไหนอยู่ไหนอะไหนไหนไปดูต้นตอดิ
ตุ้ม
บ้านมันอยู่ไหนอะฮัลโหล
มันทำบ้านเรา
ไหนบ้านนายอยู่ไหน
อย่าบอกว่าหลังนู้นอ่ะ
หลังนี้
หลังไหนอะ
หลังที่ระเบิดเมื่อกี้
นี่ นี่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 
เออใช่ปะ
หลังนี่
ไปดูดิ
นี่นี่นี่
โคตรน่ากลัววนไปวนมาเธอ
นี่นี่หลังนี้หลัง
น่ากลัวเกิน
นี่เธอหลัง
นี้ หลังนี้หลังนี้ดูคนผมจะระเบิดใส่เขานะทุกคนผมจะระเบิดใส่เขาชึบชึบ
อ่าไง <laughs> เดี๋ยวมีการโบกเรียกด้วย what the fuck
เขาบอกนี่เอาเราเข้าบ้านหลังนั้น
เดี๋ยวนะบอกอ๋อโบกให้ดูเหรอ
นี่นี่ผมมาเที่ยวแล้ว
อ๋อบ้านหลังนั้นอ๋อ
ครับซัมมอน
ไหน
แล้วทำบ้านตรงไหน
TNT
ไหนอะ ว้ายเฮ้ยเฮ้ยไอเอ้ยโอ้ยโอ
โอ้โห มัน้ทำบ้านเราเดี๋ยวนะผมวิ่งมาไว้ผมวิ่งมาไว้
ย โอ้ย เธอไป
ชึบชึบโอ้โห
อะไรอะ
ไหวไหมข้างล่างเป็นไงมั่ง
ชึบชึบ
ขึ้นมาไหมมีบล็อกขึ้นไหม
เฮ้ยเฮ้ย
มีโอ้โหอะไรอะเมื่อกี้อะ
มันทำบ้านเรามันทำบ้านเราเฮ้ย
มันทำบ้านเราใช่หรอ
เฮ้ย
ไม่เราว่าเราอ่ะโดนมันทำบ้าน
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวนะเธอ
เฮ้ย
เรา
ไม่เดี๋ยวเขาว่านะมัน
หนี
มันทำบ้านเราเฮ้ย
คือ เหตุการณ์ return เว้ยเธอเหมือนแบบเหตุการณ์ที่ไอ้นั่นมันเจออะ
เหตุการณ์ return เหรอวะ ชึบ ชึบ
ใช่ปะนี่มันลงไปเรื่อยอีกแล้วอะ
มันลงไปแล้ว
เฮ้ย
หายไปแล้ว
เนี่ย
หนี
เฮ้ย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 ชึบ
เอ้ยเฮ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 ้ย มันคือเหตุการณ์ที่ไอ้นั่นมันเจอหรือเปล่าวะ
นั่น
เออ
เฮ้ยหรือ
น่ะดิเรา
มันเป็นเหตุการณ์ที่นั่นมัน
ว่า
รีบหนีดีกว่าบ้าน
เจอ
เออ
เข้าบ้านนี้เข้าบ้าน
มันคงจะหาตัวตายตัวแทนแน่ๆอะ
โห โห
โอ้ยมันหาตัวตายตัวแทนเธอ
โอ๊ย มันยิงเรา
เรา
เฮ้ย
มันเอาปืนยิงเรา
มา ล้างแค้น
โคตรน่ากลัวเลยเธอหนีหนีหนี
พวกมัน เรามาล้างแค้นรวมถึง
หนีหนีหนี
เรามาล้างแค้นก็ไม่ใช่เราไงพวกมันเนี่ยมันล้างแค้นมาใหม่แล้วพวกแก
พวกแก รวมถึงพวกแก โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ทุกคน
เรายัง
พวกฉันทำอะไร
บนโลก
ทำอะไรให้อ่ะ
ต้องตาย
เออทำอะไรทุกคนบนโลกทำไมอ่ะ
ทุกคนบนโลกต้องตายโอ้โหชึบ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 
ที่แกต้องไปเล่นน่ะเพราะว่าแกเป็นหนี้ไง
มันทรมานเรา
แกเป็นหนี้เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ไงยุคลุงแบบเนี้ย
โอ้โหเฮ้ยลงอะไรฮะเฮ้ยมันทรมานเราชึบชึบชึบโอ้โหนี่ไงตายตาย
เข้าใจไหมมันยุคลุง นายต้องเข้าใจ
หนู
ไม่ไหนแล้ววะ
เธออยู่ไหนเนี่ยเธอ
ตาย
ชึบไปไหนแล้ววะ บอลพีหายเพราะบอลพีไปไหนแล้วเฮ้ยนู่น
หนีเธอหนี ทำไมมันง่วงอย่างนี้เธอ
มัน
โดนเสกให้ง่วงเหรอเนี่ย
เด็กให้ง่วง
โดนวางยาสลบหรือเปล่า
โอ้โห
เออเฮ้ยมันอยู่ข้างบน
โอ๊ย
โอ้โห
เมื่อกี้เขาอยู่ข้างบน
ชึบชึบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อยู่ข้างบน
ชึบชึบโอ้โห
แน่จริงก็ลงมาดิสู้กันโอ๊ย
นี่ไง
โอ๊ย
ชึบชึบโอ้โห
มาเด้มาเด้มาเด้
เธอมัน
เว
โอ้โฮ
ลชึบ ฝนตกทุกคนฝนตก
อ้าวของหายหมดเลยอะ
ทัก summon
ไม่หา
ทัก summon
อ๋อไม่หายๆ
ใจแอนทุกคนชึบเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องแบบ
เฮ้ยฝนตกเธอ คิดว่าแค่นี้จะทำให้ฉันกลัวแกเหรอวะฮะ
ชึบ
ขึ้นไปไหนอะ
เฮ้ยเธอ
โอ้โห โอ้โห
มันกลายเป็นตัวอะไรวะเนี่
ฮะ
อุ้ย
ยมันกลายเป็นซอมบี้
ยักษ์ใหญ่
อา
ยักษ์อะ
ยักษ์ใหญ่เล็ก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 ยักษ์ใหญ่
โอ๊ย
เขาบอกแล้ว
ทุกคน
เฮ้ย
โอ้โหเล็กใหญ่เล็กเล็กเล็ก
โอ๊ย
โอ๊ยเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินเฮ้ยอะไรวะ
เล็กใหญ่ใหญ่โอ้โหใหญ่ใหญ่กินเล็ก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 ใหญ่โอ้โหเดี๋ยวนะทุกคน
อะไรเนี่ยเสอะ
ชึบชึบ โอ้โห
อะไรอะ
มาเร็วมาเร็วทุกคนมาเร็ว
เธอ
มัน
ตีมันตี
โอ้โห นี่ไงนี่ไง
ตี ตีซอมบี้อือ
นี่ไงนี่ไง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่ไง
อือ
โอ๊ย
อือ
โอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยเราต้องปกป้องหมู่บ้าน
ขัดขวางเรามันขัดขวางเราทุกคนมันขัดขวางเรา
โอ้โฮลุง NPC ช่วยด้วยลุง
โอ้โห
เดี๋ยวลุงเอ็มเราต้องปกป้องลุงสิ
นี่
อา
นี่ไง โอ้โห
ไม่ใช่ลุงมาปกป้องเราไม่ใช่สิ
เออใช่
โอ้โห
เซนิ
<chuckles>
ตายตาย
สึแกทำอะไรของแกเนี่ยเฮ้ยทุกคนเราต้องรีบนอนข้ามวันแล้วเดี๋ยวเซนิสึมาทุกคน
ทัก วิเทอร์
มัน
เคลียร์ชึบ
มีตัวอะไรไม่รู้ด้วยแก
โอ้โห จู่ๆก็หายไป
เธอนอนข้ามคืนนอนนอนเออเออ
หาวหาวในชีวิตจริงนะหาวในชีวิตจริงด้วยชึบ
อุ๊ยโดนลุงทำอะไรไม่รู้
เฮ้ยอะ
โย่ชึบ
ไปไหนแล้วอะเฮ้ยมันลงบ่อน้ำไปแล้วอะมันคือ
ลุงทำอะไรเขา
อยู่ข้างบน
เรื่องอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้
จ้าอยู่ข้างบนจ้า
นะเธอ เฮ้ย
อยู่ข้างบนจ้า
ไหนอะ มันเหมือนเรื่องนี้เลยอะที่มันอยู่ในบ่อน้ำเรื่องอะไรอะ
เอ๊ะ ชึบโอ้โหชึบ
สักอย่างเหี้ยโคตรน่ากลัวอะเธอ
ชึบโอ้โห
เฮ้ยมันโยนเนื้อหมูมา
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ชึบชึบไปเลยจ้าชึบ
เธออยู่ไหนเธอมาหาเขาเร็ว
อยู่ในบ้าน
บ้านหลังไหน
ชึบโอ้โหมาทางไหนวะทุกคน
นี่เหรอ
เข้ามา
เดี๋ยวนะเฮ้ย
โอเคๆๆ
เฮ้ย
เข้ามาแล้ว
กดชิปไว้กดชิปไว้
โอ้โห ชึบ
กดชิปแล้วอุ๊ยๆอุ๊ยเกือบไปเกือบไปไม่เห็นเธอเมื่อกี้
เออ
อ้ายลุงช่วยด้วยนะลุงว้าย
อา
เออเออ
เฮ้ย
มาไงอะ
เออเฮ้ยโอ้โหชึบ
เฮ้ย
ไปเลยจ้า
เหี้ยมันตามมาได้ไงวะ
ชึบ จ้าเอ๋อยู่ข้างบ้านทุกคนผมจะจ้าเอ๋อยู่ข้างบ้านนะ
เธอหายแล้วมันตามมาได้ไงวะ
มันเข้ามาในบ้านอะมันทุบกระจกรอบบ้านเลย
จ้าเอ๋ดิจ้าเอ๋ดิ จ้าเอ๋
ใช่เหรอเขาขอเข้าไปหน่อยดิ
จ้าเอ๋ดิทุกคนดูนะจ้าเอ๋นะ 100 LP
สวยแล้วเธอ โอ๊ยอะไรวะเนี่ยเราเจอเหตุการณ์ประหลาดทุกคนโคตร
จ้าเอ๋ไหม จ้าเอ๋ทุกคนดูนะจ้าเอ๋ไหมเอ้าไม่จ้าเอ๋
โคตรประหลาดเลยเว้ยอะไรวะเนี่ยเรา
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวตำโอ๊ย
ชึบ
โอ๊ยมันหนีว้ามันหายโอ๊ย
ชึบ ชึบ <laughs> ชึบ
เธอมันหายตัวได้นะเธอโอ๊ยมันอยู่บนหลังคา
เฮ้ย โอ้ฟึบ
เดี๋ยวนะเราต้องหนีทั้งโอ๊ย
ตี
<laughs>
เราต้องหนีทั้งตำรวจต้องหนีทั้งไอ้ผีบ้านี่เหรอผีเซนิสึเนี่ยนะ
โอ้โห ผีบ้าเหรอ นี่โผล่
เราต้องหนี
What
แค่หัว
ผู้คุมแล้วก็หนีไอ้ผีบ้านี่อะ
โผล่แค่หัว
อะไรของมันวะ
อา
เฮ้ยดูดิ
มันยิงแต่
เฮ้ย
ชึบโอ้โห
มันยิงไม่โดน
มันแค้นเราเหรอ
ชึบ
คือหลบหลีกเก่ง
แขนหมดอะตอนนี้คือแขนหมดอะ
หนีก่อนหนีเธอหนี
เราก็ไม่รู้จักกับมันนะแล้วเรามันจะมาแค้นเราทำ
โอ้โห
ใช่ไหมล่ะประเด็นน่ะมันจะ
ชึบ
อา
แค้นทำไมวะ
ชึบ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมันวาร์ปมา
มันวับวับ
อุ๊ย
อืม
เฮ้ยเธอเธอเธอเชื่อนี่เธอเธอเธอนี่มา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 อยู่ในนี่มาอยู่ในนี่อา
ไปไหนอะ
มามา
โอ้โหเดี๋ยวไปคุณตรงบนบ้านคน
มาอยู่กับเขามาอยู่กับเขาเข้ามาเข้ามาโอเคช่วยกันช่วยกัน
ชึบชึบ
โอเคโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยมันทำอะไรเขาเธอขังเขา
เอ๊ย ไหวไหมขึ้นมา
เขาขึ้น
เอ๊บ
โอ๊ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
เอ้ยเอ้ย
โอ๊ย
โอเคโอเคอุ๊ยอะไรวะ
โอ้โหนะทุกคน
รอดแล้วเธอรอดแล้วรอดแล้วขอให้รอดสาธุ
มันดูเป็นการแกล้งที่หลอนมากเลย ชึบ
เอาตรงไหนเรา
สาธุสาธุว้ายไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงหลอกคนกับผีอีก
เธอ
จริง
ไอ้โอ้โห
เธอ อะไรวะ
ครับ summon
แปะอย่าให้มันเข้ามาเธอ
Ender Dragon ชึบ
หลบก่อนมีท็อตไหมอะ
หนูได้เสียง
อุ้ยอะไรวะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห
What the fuck
มังกร
มันกลายเป็นมังกรได้ไงเนี่ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
What the แมว
โอ้โหดูดิ
มังกรเหรอ
มังกรหมุนติ้วด้วยดูดิมังกรหมุนติ้วด้วยทุกคนดูดิ
อะไรอะฮะนี่เราอยู่ในโลกภาพลวงตาหรือเปล่าเธอ
เชี่ยมังกรหมุนติ้วว่ะ
เอ๊ะหรือว่าเราตายไปแล้วเธอ
นี่มันอยู่ข้างบนหัวเรา
เชี่ย อุ้ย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 ยังโหดอะยังโหดอะ
เธอเราตายไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
โห ผมจะวิ่งนะทุกคนผมจะวิ่ง
ยังไงอะไม่เข้าใจเลย
ดูอะไร
นี่มันโลกบ้าอะไรกันเนี่ยเธอขึ้นมาเร็วเธอ
ดู อะไรนี่
เธอขึ้นมา ดูอะไรนี่อะฮะอะไรอะ
ดูอะไรนี่ โห นี่ตรงนี้เลยทุกคน
โอ๊ย โอ๊ย อา
นี่ ชึบ
งานระเบิดอะมันปะโอ๊ยแสบตา
ปุ้ม อ๋อเฮ้ยแบบบ้าบอกแล้วพี่ไปไหนหรอทุกคน
อะเธอ
นี่ไง
เธอ
ชึบ
ฮัลโหล
ปิ้ว
โอ๊ย
ชึบ เป้ง
อ้อ
โอ้แสบตา ทุกคนดูคลิปสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้กันใครอยากเป็นเรื่องอะไรก็แชร์กด subscribe นะทุกคนสำหรับคลิป
อา เออ
จ้า
นี้ก็โอ้โห
อุ๊ยมันก็ยังไม่หายไปอะ โอ๊ย
โอ้ยังวิ่งอ่ะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเฟิร์สจุงกับบอส
อ้า ย เออ
LP ด้วยนะคนสำหรับคลิปนี้ก็
อา
bye bye โอ้โหดูเหมือนเขาจะง่วงกันแล้วแบบว่าโย่อะ
What the fuck เขานึกว่าเป็นความฝันด้วยเมื่อกี้สรุปก็ไม่ใช่นะ
ก็ฝันเนาะขออีกได้ไหมแบบ
อะไรวะทุกคนมันคืออะไรกันแน่เนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
อุ๊ยเงียบเหรอ
เงียบว่ะ
อ๋อน่าจะไปแล้วเปล่า
เฮ้ย
ว้าย
ตรงไหนวะ
ฮะอ้าวแล้วลุงนี่มันว้าร์ปมาเหรออุ๊ย
อยู่ตรงไหนวะทุกคนเฮ้ยเขาอะไรเงียบๆวะ
โอเคเราทุกคนเราเงียบไว้นะน่าจะไม่มีใครหาเราเจอนะทุกคนโอ้โฮรอดแล้วหรือเปล่าทุกคนอาจจะรอดแล้วก็ได้นะ โอเคทุกคนเรารอดแล้วหรือเปล่าอะดูดิ รอดหรือเปล่า
ไหน <laughs>
รอดหรือเปล่า <chuckles> อย่าทำอะไรพวกเราเลูยเฮ้ย
บ มอ้าว ชึบ
อุ๊ย
อ้าว
อ้าวจ่าย
กินคนตรง
เป็นแน่ๆ
ไม่เจ็บ
นี้ก็
ฝันแน่ๆเธอ
ไปแล้วจ้าโย
ฝันแน่ๆ
โย่ไปแล้วจ้า
ฝันเอาตรงไหนมา
ไม่เจ็บไม่ได้
ไปแล้วจ้า
ฝัน
โอ้โหเดี๋ยวนะทุกคน
ก็เราไม่เจ็บไม่ตายอะเมื่อกี้อะ
ไม่เจ็บ
โอ้โอ้สร้างบ้านใหม่สร้างบ้านใหม่เถอะโอ๊ยเฮ้ยหาดินหาดินปุ๊บๆๆๆนี่ๆๆมานี่มานี่มานี่
โอ้ โห ผมรู้สึกมังกรให้เยอะๆมาทุกคน
ทุกคนเราแบบว่า
ครับเดี๋ยวนะ
เอ
ชุบชุบลุกอยู่ไหน
อๆๆ เฮ้ยฟาสบิดทุกคนโชว์ฟาสบิดใส่เซนสึนี่โอเคโอเค
ชุบ โอ้โห ชุบชุบชุบโอ้โหเอ้าทำไมมันไม่มีอะไรนี่หรอ
เซนสึน่าทำอะไรไม่ได้ทุกคน
ชุบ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 ผีกองกอยผีกองกอย
โอ๊ยเฮ้ยผีอะไรอะเฮ้ย เฮ้ยเธอผีอะไรเนี่ย
<laughs> ผีกองกอยผี
ฮะ
ไหนอ่ะ
กองกอยโอ้โห
โอ๊ยผีตัวอะไรวะ
โอ้โหฟ้าผ่าเลยเอาดิเอาดิฟ้าผ่าด้วยอ่ะ
อุ๊ย ไอ้เหี้ยผีอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ
วีด
เขาแอบอยู่
ผีอะไรอะ
3 2 1
อย่าๆๆๆอุ๊ย
อยู่ไหน
ตูม
อ้า
โอ้โหตรงนี้เหรอ
เออเออใช่เหรอผีเหรอ
ตูม
มันคือผีกองกอยวะเนี่ยเธอ
เฮ้ยทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายหาเสีย
เพราะว่ามันคือผีกองกอยแน่เลยอะ